Before we start to worship today, Art will lead us in worship. น้องซีเกม have some testimony that would like to share us. ก่อนจะเริ่มนมัสการออนไลน์ด้วยนะคะก็มีคำพยาน Yes.
อ่าจริงๆแล้วคำพยานหนูนี่น่าจะยาวมากเลยค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าห้านาทีฮะหนูจะพยายามรวบรัดให้เร็วที่สุดภายในห้านาทีนี้
She said her testimony is just so long, but she kind, she will try to limit it in five <laughs> minutes.
ก็อ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะหนูได้เดินทางไปที่เกาหลีเพื่อไปร่วมค่ายที่เกาหลีค่ะ
And last uh, week, she traveled to Korea to join the camps there.
ใช่ค่ะซึ่งเป็นการเดินทางครั้งแรกแล้วก็เป็นการเดินทางคนเดียวของหนูที่อายุสิบเจ็ดปีค่ะ
That is her first time travel and travel alone.
แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเพราะว่าอ่ามันเป็นการเดินทางครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเมาเครื่องบินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ ยค่ะ
Because this is her first trip in life and by the airplane, she concerned about will I have like the jet lag or have a problem in the air in the flight or not.
แล้วก็ตลอดการไปเดินทางไปเกาหลีเนี่ยมารซาตานก็ทดลองหนูตลอดเส้นทางเลยค่ะทั้งแบบว่าอุ๊ยจะไปทันเวลาไหมหนูจะสื่อสารกับคนอื่นได้ไหมแล้วก็เอ่อหนูจะแบบว่ามีอาการมึนหัวไหมอะไรหลายๆอย่างทดลองหนูเต็มไปหมดเลยค่ะ
She kind of so much worried, like the devil really play in her mind. Will I arrive on time? Will have a problem on the flight or not?
แล้วก็ก็มีอาการป่วยด้วยค่ะหนูป่วยด้วยในตอนที่กำลังจะไปถึงค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วิตกกังวลมากว่าหนูจะสนุกกับค่ายนี้ไหมเพราะว่าหนูป่วยนะแล้วหนูก็แบบไม่มีแรงที่จะสื่อสารกับใครเลยอะไรอย่าง เงี้ย
And she also feeling sick when she arrived Korea, and she don't know if she will able to join the camps or not because of her health problem.
แต่ว่าพระเจ้าก็เอ่อบอกหนูค่ะว่าหนูไม่ได้มาเสียเที่ยวเพราะว่าการที่หนูมาที่ค่ายเนี้ยหนูไม่ได้มาเพื่อตัวหนูเองหนูมาเพื่อนมัสการพระเจ้าเพราะฉะนั้นตลอดค่ายที่หนูไปเนี่ยคือหนูมีความสุขมากหนูนมัสการหนูกระโดด
But God told me that I come to Korea not because of the sake of myself, but I come here to just worship Him, enjoy the youth there.
เต็มที่เลย
So she has so much fun and so much dancing in the camp.
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เจอชีวิตของพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ที่เกาหลีแล้วก็ทำงานที่เขาต้องต่อสู้กับอะไรมากมายหนูก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาเป็นพระพรให้กับหนูมากๆเลย ค่ะ
And she learns about the life of believer in Korea. They need to work hard. They have to work hard. They have to fight a lot of bad things. She learns so much and have so much encouragement by them.
ใช่ค่ะหนูก็เลยอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่นำหนูเนี่ยไปที่ค่ายค่ายนั้นซึ่งจริงๆมันก็มีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายก็อยากจะเดี๋ยวเล่าให้พี่น้องฟังทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่นำหนูไปค่ายนั้นแล้วก็ได้พาหนูกลับมาหาทุกคนที่นี่ค่ะ
And I would like to thank you, God, for He Able to let me there and come back to meet you guys safely. Actually, she has so much long story to tell, but because we have limited time.
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
So she just want to give thanks to God.
Just
Say.
Father, thank you for Sea Game that you have been with her on this trip.
พระเจ้าขอบคุณที่อยู่กับซีเกมเมื่อน้องไปที่เกาหลี
Thank you that you helped her.
ขอบคุณที่พระองค์ช่วยน้อง
Thank you that you healed her and she had a good time.
และขอบคุณที่พระองค์รักษาอาการไม่สบายและเธอมีเวลาดีที่นั่น
Thank you, Lord, that you will let her experience that you are with her, Emmanuel, every time, every difficulties.
ขอบคุณที่พระองค์ให้น้องซีเกมมีโอกาสได้รับประสบการณ์อิมมานูเอลผู้อยู่กับซีเกมในทุกที่ทุกเวลา
So we thank you, Lord, for Sea Game and the trip she could make.
ขอบคุณสำหรับน้องซีเกมและการเดินทางต่างประเทศครั้งนี้อย่างปลอดภัย
In Jesus' name,
โดยนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
amen. Good.
Amen. Thank you. Just a wonderful testimony.
ขอเชิญพี่น้องที่จะยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้าวัน นี้นะ ครับ
I would like to welcome us to rise up, stand and worship together with a joyful heart in this morning.
เรามาเพื่อร้องเพลงนมัสการ เรามาเพื่อชื่นชมยินดี เต้นรำถวายองค์พระผู้ไถ่ ร้องเพลงสรรเสริญแด่พระองค์เรามาเพื่อร้องเพลง เรามาเพื่อร้องเพลงนมัสการ เรามาเพื่อชื่นชมยินดี เต้นรำถวายองค์พระผู้ไถ่ ร้องเพลงสรรเสริญแด่พระองค์เพราะพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ องค์จอมราชาใหญ่ยิ่งเหนือพาใด องค์พระศิราเป็นความรอดของเราเราร้องเพลงเต้นรำนมัสการและชื่นชมยินดีในความยิ่งใหญ่พระองค์ เรามาเพื่อร้องเพลงนมัสการ เรามาเพื่อชื่นชมยินดี เต้นรำถวายองค์พระผู้ไถ่ ร้องเพลงสรรเสริญแด่พระองค์ เพราะพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ องค์จอมราชาใหญ่ยิ่งเหนือพระใด องค์พระศิราเป็นความรอดของเราเราร้องเพลงเต้นรำนมัสการและชื่นชมยินดีในความยิ่งใหญ่พระองค์ ที่เหลือของแผ่นดิน อยู่ใน พระหัตถ์ ที่สูงของภูเขาเป็นของพระองค์ที่เหลือของแผ่นดิน ที่เหลือของแผ่นดินอยู่ใน พระหัตถ์ที่สูงของภูเขาเป็นของพระองค์ เราร้องเพลงเต้นรำนมัสการและชื่นชมยินดีในความยิ่งใหญ่พระองค์เพราะพระเยโฮวาห์เพราะพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ องค์จอมราชาใหญ่ยิ่งเหนือพระใด องค์พระศิราแห่งความรอดของเราเราร้องเพลงเต้นรำนมัสการและชื่นชมยินดีในความยิ่งใหญ่พระองค์ ร่วมกัน ร่วมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อมาบัลลังก์เราเป็นมือทุกทำนองรวมคำขานจะไว้ใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์ ครั้งหนึ่งรวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นมือทุกทำนองรวมคำขานจะไว้ใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกั
อาเมนอาเมนอาเมนใช่แล
น โอ้ชื่นชมยินดี้ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่ง
ว He created us to praise Him together.
ดงามและอยากให้ เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุก วัน
We're gonna be rejoice.
ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริ
Today is a day of worship the Lord.
ญ ประกาศว่าร่วมกัน
รวมกัน
ร่วมกันเราผูกพันจิตวิญญาณ
ต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนถูกทำนองรวมคำข ถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยา ทุกสิ่งแด่พระองค์
ต่อหน้าบัลลังก์ สิ่งแด่พระองค์เราชูมือ เราชูมือขึ้นร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามดวงการ โอ้ ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามและอยากให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ Praise the Lord รู้สึกไหม ว่าเขานั้นครามครวญ ได้ยินไหมทะเลคำราม มวลมนุษย์ลุกขึ้นร้องสรรเสริญพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนม์รู้สึกไหมฝูงชนนั้นครามครัว รู้สึกไหมฝูงชนนั้นครามครัวได้ยินไหมเสียงเพลงแซ่ซอง
Yes, Lord.
ผู้ลงหายพากันร้องสรรเสริญพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนม์ Praise the Lord, Amen. Hallelujah. และเมื่อเราเห็นพระองค์ทรงเคลื่อนไหว แม่น้ำดังไหลไปยังทุกชนชาติเมื่อคนทั้งหลายมาหาพระเยซูประตูแห่งฟ้าสวรรค์ ประตูแห่งฟ้าสวรรค์เปิด เตรียมทางเอาไว้ให้ผู้ทรงพระชนม์โอ้ ให้เราเปิดประตูและร้องเพลงด้วยคืนเพลง เสียงเพลงบรรเลง คือของทุกแห่งหน เสียงเพลงแห่ง ความหวังเฮ้เสียงเพลงแห่งความสุขเธอ รำมีชัย เหนือความอาธรรม รู้สึกไหมความมืดนั้นพรามกลัวเมื่อเรา ร้องเป็นหนึ่งเดียวกัน และดังสายน้ำรวมเป็นแม่น้ำเดียวเพื่อชำระล้างความชอกช้ำใจ ประกาศอีกครั้งหนึ่งว่ารู้สึกไหมความมืดนั้นพรามกลัว รู้สึกไหม
ความมืดนั้นคลามกลัวเมื่อเราโห่ร้องเป็นหนึ่งเดียวกัน และดังสายน้ำรวมเป็นแม่น้ำเดียวเพื่อชำระล้างความชอกช้ำใจ
และเมื่อเราเห็นพระองค์ทรงเคลื่อนไหวเวลาเวลาฉลองเพลงปีเข้ามาใกล้ เมื่อเราทั้งหลายมาหาพระเยซูประตู ประตูแห่งฟ้าสวรรค์เปิด เทียบทางเอาไว้ให้ผู้ทรงพระชนม์ โอ้ ให้เราเปิดประตู
และร้องเพลงด้วยคืนเพลงเสียงเพลงบรรเลง ทุกกล้องทุกแห่งหน
โอ้ เสียงเพลงแห่ง ความหวังเสียงเพลงแห่ง ความสุข เต้นรำมีชัยอยู่เหนือความอับ ประตูของ Stream of Gate เอ๋ยจงเปิดออกในเวลานี้ ให้เราเปิดประตูและร้องเพลง
ด้วยคืนเพลงเสียงเพลง
บรรเลง คือของทุกแห่งหน Sing together คือเสียงเพลง
แห่ง
ความหวัง เสียงเพลง
แห่งความสุข
เต้นร
มีชัย เหนือความอาฆาต
ำแม่น้ำของพระเจ้า แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เท้าเลื่อนลอยไปแม่น้ำของพระเจ้าทำให้เราชื่นบาน แม่น้ำของพระเจ้านำเสียงหัวเราะดังก้องไปและเรายินดีที่แม่น้ำอยู่ที่นี่แม่น้ำของพระเจ้า แม่น้ำของพระเจ้าเอาทำให้เท้าเดินลอยไปแม่น้ำของพระเจ้าทำให้เราชื่นบาน Praise the Lord แม่น้ำของพระเจ้านำเสียงหัวเราะดังก้องไปให้เรายินดีที่แม่ น้ำอยู่ที่นี่โอ้ เฮ้ สายน้ำไหลหลากจากบนภูเขานำเอาความชื่นบานสู่ทุกที่ที่ผ่านไป ไหลท่วมทุ่งนา และตามภูเขาแม่น้ำไหลเชี่ยวมาแต่แม่น้ำอยู่ที่นี่อยู่ที่ Stream of Grace อยู่กับพวกเราด้วยนะครับเฮ้ แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เท้าเรื่องโลด แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เราชื่นบาน แม่น้ำของพระเจ้านำเสียงหัวเราะดังออกไปและเรายินดีที่แม่น้ำอยู่ที่นี่ แม่น้ำของพระเจ้าเต็มไปด้วยชีวิต และทุกคนที่สัมผัสจะได้รับกำลังใหม่ และทุกคนที่เริงรื่นอยู่ในสายน้ำที่หิวกระหายในพระเจ้ามากเกิน แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เท้า
โลดไป
แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เราชื่นบาน แม่น้ำของพระเจ้านำเสียงหัวเราะดังก้องไปและเรายินดีที่แม่น้ำอยู่ที่นี่ ก็แสนยินดีขึ้นไปบนภูเขา เราเฝ้าพบพระองค์พระเจ้าของเราฉันเดินจะวิ่งขึ้นไปตามลำน้ำเราเต้นรำร่าเริงสรรเสริญองค์พระผู้ พร้อมกัน แม่น้ำของพระเจ้า ทำให้เขาเลิกโลด
ไป
แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เราและโลดแม่น้ำของพระเจ้าทำเสียงหัวเราะดังก้อง
ไป
และเรายินดีที่แม่น้ำอยู่ที่นี่ The river of God
The river of God set our feet and dancing. River of God, fill our heart with cheer. The river of God, fill our mouth with laughter. We rejoice, for the river is here.
One more time, one more time, the river.
The river of God set our feet and dancing. River of God, fill our heart with cheer. The river of God, fill our mouth with laughter. We rejoice, for the river is here.
โฮสนา โฮสันนาฮาเลลูยาโฮสันนาฮาเลลูยาโฮสันนา
แด่จอมราชา
King of Kings โฮสันนาฮาเลลูยาโฮสันนาฮาเลลูยาโฮสันนาแด่จอม Sing together, worship together. Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna แด่จอมราชา Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna แด่จอม Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna แด่จอม Praise the Lord, amen. Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna แด่จอมราชา
Thank you, God. Hallelujah.
มีเสียงร้องก้องมาจากสวรรค์ มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า มีเสียงร้องก้องมาจาก
แผ่นดิน
ร้องโฮซานา เฮ้มีเสียงร้องยกย่องนามพระเจ้า มีเสียงร้องสรรเสริญพระเจ้า มีเสียงร้อง
ไม่มีวันหยุดพัก
โอ้ร้องโฮซานาโฮซานาโฮซานา แด่พระเจ้าสูง The King of Kings โฮซานา แด่องค์จอมราชาโฮซานา โฮซานา แด่พระเจ้าสูงโฮซานา โฮซา นา แด่องค์จอมราชา Hey! โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยา
โฮซานาแด่จอมราชา
One more time, one more time. Hey! Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna,
แด่จอมรา
Hosanna, Hosanna, hallelujah,
โฮซานาฮาเลลูยา
Hosanna, แด่จอม Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna แด่จอมราชา โฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาแด่จอมราชา Praise the Lord, Amen.
สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์
จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุก เวลา
Let us rejoice in the Lord at all times.
ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด
And I say again, rejoice in Him.
โฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาแด่จอมราชา โฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาฮาเลลูยา
โฮซันนาแด่จอมราชา
โฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาฮาเลลูยา
โฮซันนาแด่จอมราชา
โฮซันนา โฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาแด่จอมราชา แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เท้าเดินลอยไปแม่น้ำของพระเจ้าทำให้เราชื่นบานแม่น้ำของพระเจ้านำเสียงหัวเราะดังก้องไปและเรายินดีที่แม่น้ำอยู่ที่นี่ แม่น้ำของพระเจ้า แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เท้าเดินลอยแม่น้ำของพระเจ้าทำให้เราชื่นบานแม่น้ำของพระเจ้านำเสียงหัวเราะดังก้องไปและเรายินดีที่แม่น้ำอยู่ที่นี่ช่วงเวลาต่อไปเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์นะครับพี่น้อง แม่น้ำของพระเจ้าทำให้เท้าเลิงลอยไปแม่น้ำของพระเจ้าทำให้เราชื่นบานแม่น้ำของพระเจ้านำเสียงหัวเราะดังก้องไปและเรายินดีที่แม่น้ำอยู่ที่นี่และเรายินดีที่แม่น้ำอยู่ที่นี่ เรายินดีที่ได้นั่งอยู่ที่นี่ สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา สรญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
อยากจะให้พี่น้องได้ร้องครั้งหนึ่งว่าสรรเสริญพระเจ้า
I want us to repeat,
สร รเสริ
sing again.
ญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู
Praise the Lord. Praise the Lord.
ยา สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์ทั้งสิ้น
God, we want to thank you, you for everything.
สำหรับการร้องเพลงสรรเสริญ
For the word that we sing praise to you today.
ความชื่นชมยินดี
And the joy with a joyful heart.
ขอบคุณพระองค์สำหรับลมหายใจ
Thank you for be able to breathe in the new day.
ขอบคุณพระองค์สำหรับการเลี้ยงดูเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย
Thank you for your provide for us in everything.
ขอบพระคุณพระเจ้าที่เรายังมีโอกาสนมัสการพระองค์อยู่
Thank you that we can come together and worship your names here together.
สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เจ้า
Praise your name in the name of Jesus Christ.
พี่น้องครับ
Amen. So, brother, sister,
ผมบอกกับตัวเองว่า
I told myself,
ไม่มีอะไรจะหยุดในการนมัสการในชีวิตผมได้
I, I speak to myself another day that nothing can stop me from worship Him
นอกจากเสียงที่มันหายไปเท่านั้น
except the voice that gone or lost because of something.
เอเมน
Amen.
หากพี่น้องยังมีเสียงอยู่ก็สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
So if you still have a good voice, let us worship together.
ใช้เสียงที่พระเจ้าประทานให้กับเรานมัสการพระองค์
Use your voice to praise Him
ด้วยความชื่นชมยินดี
with a joyful heart.
ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Let's sing again. Repeat again, praise the Lord.
สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า Praise the Lord, Amen. Hallelujah.
Amen, amen. Praise the Lord.